ขอขอบคุณผู้สนับสนุนคลิปนี้ ยูฟ่าหนึ่งหกแปด ศูนย์รวมกีฬาและเกมอื่นๆอีกมากมาย สมัครสมาชิกฟรี พร้อมรับโปรโมชั่นพิเศษที่ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์ แอท เค เค สี่ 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 แล้วมาสนุกด้วยกันที่ ยูฟ่าหนึ่งหกแปด
ร่วมรับทีเด็ดปังๆ ลุ้นบอลเข้าจังๆ ลุ้นกินกำไรคำโตๆ ไปกับมาโก้เป็นประจำทุกวันเลยนะครับเพื่อนๆ และเพื่อนๆคนไหนอยากรับทีเด็ดเพิ่มเติมจากมาโก้นะครับ สามารถแอดไลน์ไปที่ แอท เค เค สี่ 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 ก็จะมีทีเด็ดให้ทุกวันเลยนะครับ เดี๋ยวมาโก้จะแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ สนใจก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับที่ แอท เค เค สี่ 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 รับทีเด็ดกันทุกวัน สำหรับทีเด็ดในกลุ่ม มาโก้ วี ไอ พี นะครับ เมื่อวานก็เข้ากันไปเต็มๆ บวกกัน หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย นะครับ ฟูลแลมเอาชนะเซาแธมป์ตันไป สองศูนย์ ส่วนสเต็ปเมื่อคืนก็เข้าสองเสียสอง สำหรับบินนี้ก็เสียไป เดี๋ยววันนี้เอาใหม่ฮะ เดี๋ยวจัดให้ ก็เหมือนอย่างเคยนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูว่าวันนี้มาโก้จะมีคู่ไหนดี คู่ไหนเด็ด คู่ไหนโดน คู่ไหนทำกำไรนะครับ เรามาสรุปผลทีเด็ดของมาโก้เมื่อวานก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง สำหรับทีเด็ดมาโก้นะครับ เมื่อคืนก็เข้าแค่คู่แมนยูคู่เดียวนะครับ ที่เหลืออีกสามก็โต๊ะรับประทานนะครับ ตอนนี้ทำให้ห้าวันย้อนหลังเนี่ยติดลบไป หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ เดี๋ยววันนี้แก้ตัวหน่อยนะครับ บวกกันหน่อย ก็ในกลุ่มโคตร วี ไอ พี โคตรเซียนนะครับ ก็บวกกันไป ท่านไหนที่อยากเข้ากลุ่มก็แอดไลน์ไปแล้วก็ทักหาน้องๆได้เลยนะครับ ว่าต้องการจะเข้ากลุ่ม กลุ่มนี้ก็สถิติบวก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เข้ากันทุกวัน สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่อยากได้รับทีเด็ดปังๆโดนๆอย่างนี้ก็แอดไปเลยนะครับที่ เค เค สี่ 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 นะครับ ก็จะมี แอดมินนะครับคอยตอบแล้วก็ให้ทรรศนะทีเด็ดทุกวัน สำหรับวันนี้นะครับ จะมีคู่ไหนน่าทำกำไรนะครับ ที่มาโก้คัดมา เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าจะมีคู่ไหนบ้างครับผม มากันที่คู่แรกนะครับ สำหรับวันนี้เป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีก เอเวอร์ตันจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ เอเวอร์ตันอันดับ สิบเจ็ด แมนซิตี้จ่าฝูง คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดก็เสมอกันมานะครับ หนึ่งหนึ่ง ฟอร์มห้านัดหลังสุดเจ้าบ้านเอเวอร์ตันชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สอง ฟอร์มในการเล่นในบ้าน สิบเจ็ด นัดชนะห้าเสมอสามแพ้เก้า ยิงได้สิบห้าเสียไปยี่สิบสี่นะครับ ส่วนแมนซิตี้ฟอร์มห้านัดหลังสุดยังไม่แพ้ใครนะครับ ชนะสี่เสมอหนึ่ง ฟอร์มในการออกเยือน สิบหก นัดชนะสิบเสมอสามแพ้สาม ยิงได้สามสิบเสียไปแค่สิบ สี่ ลูกเท่านั้นนะครับสำหรับราคานะครับคู่นี้ก็เปิดมาที่ทีมเยือนแมนซิตี้ต่อลูกครึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับมาโก้ก็มองว่าแมนซิตี้เนี่ยน่าจะส่งผู้เล่นสำรองลงค่อนข้างจะเยอะนะครับวันนี้เพราะว่านัดต่อไปเนี่ยจะต้องเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเรอัลมาดริดนะครับซึ่งนัดล่าสุดเนี่ยก็เสมอกันมา หนึ่งหนึ่ง นะครับส่วนเอเวอร์ตันนัดล่าสุดเนี่ยพลิกฟอร์มเลยนะครับชนะไบรตันไป ห้าหนึ่ง นะครับวันนี้เจอกับแมนซิตี้มาโก้คิดว่าเล่นในบ้านก็จริงแต่ว่าตัวสำรองของแมนซิตี้เนี่ยก็เหนือกว่าเอเวอร์ตันอยู่ดีนะครับต่อลูกครึ่งวันนี้ลุ้นเม็ดสองแมนซิตี้น่าจะเข้าที่กว่าวันนี้มาโก้ขอฟันธงไปที่เรือใบสีฟ้ามาแน่นอนครับฟันธงครับ คู่ต่อมานะครับก็เป็นฟุตบอลในรายการพรีเมียร์ลีกเหมือนกันนะครับเบรนท์ฟอร์ดจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ด เบรนท์ฟอร์ดอันดับเก้าเวสต์แฮมอันดับสิบห้าคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดนะครับในรายการ เอฟ เอ คัพก็เป็นเวสต์แฮมนะครับบุกมาชนะไปได้ หนึ่งศูนย์ ฟอร์มห้านัดหลังสุดเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองฟอร์มในการเล่นในบ้านสิบเจ็ดนัดชนะแปดเสมอเจ็ดแพ้สองยิงได้สามสิบสองเสียไปสิบแปดนะครับส่วนเวสต์แฮมฟอร์มห้านัดหลังสุดก็ชนะสองแพ้สามฟอร์มในการออกเยือนสิบเจ็ดนัดชนะสามเสมอสามแพ้สิบเอ็ดยิงได้สิบห้าเสียไปยี่สิบเจ็ดนะครับส่วนราคานะครับคู่นี้ก็เปิดมาที่เจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดต่อเสมอควบครึ่งลูก สำหรับวันนี้นะครับมาโก้ก็มองว่าทีมเยือนเวสต์แฮมเนี่ยฟอร์มกำลังมานะครับช่วงนี้สองนัดล่าสุดเนี่ยเอาชนะมาได้ทั้งสองนัดนะครับชนะแมนยู หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะอาร์มามา สองหนึ่ง นะครับในรายการยูโรปาคอนเฟอเรนซ์นะครับส่วนเบรนท์ฟอร์ดนัดล่าสุดเนี่ยก็แพ้ลิเวอร์พูลไป หนึ่งศูนย์ ราคาเปิดมาวันนี้คิดว่าทีมเยือนน่าจะทำได้ดีกว่านะครับดูจากฟอร์มวันนี้มาโก้ขอฟันธงเวสต์แฮมยูไนเต็ดจัดไปเด็ดแน่นอนครับ คู่ต่อมานะครับก็เป็นฟุตบอลในรายการพรีเมียร์ลีกอีกคู่หนึ่งนะครับคู่ดึกอาร์เซนอลจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของไบรตัน อาร์เซนอลอันดับสองนะครับส่วนไบรตันอันดับเจ็ดคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดก็เป็น อาร์เซนอลนะครับบุกไปเอาชนะไบรตันถึงถิ่นสี่ประตูต่อสอง ฟอร์มห้านัดหลังสุดอาร์เซนอลชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งฟอร์มในการเล่นในบ้านสิบเจ็ดนัดชนะสิบสามเสมอสามแพ้หนึ่งยิงได้สี่สิบแปดเสียไปยี่สิบสองนะครับส่วนไบรตัน ฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองฟอร์มในการออกเยือนสิบหกนัดชนะเจ็ดเสมอสี่แพ้ห้ายิงได้สามสิบเสียไปยี่สิบหกนะครับสำหรับราคานะครับคู่นี้ก็เปิดมาที่อาร์เซนอลต่อครึ่งลูกสำหรับวันนี้นะครับมาโก้ก็มองว่าอาร์เซนอลนะครับหลังจากที่เขวมาสักพักหนึ่งนะครับสองนัดล่าสุดเนี่ยก็ทำผลงานได้ดีนะครับชนะเชลซี สามหนึ่ง แล้วก็เอาชนะนิวคาสเซิลมา สองศูนย์ ส่วนไบรตันนัดล่าสุดเนี่ยโดนเอเวอร์ตันถล่มเละไป ห้าหนึ่ง นะครับวันนี้อาร์เซนอลได้เล่นในบ้านต่อครึ่งลูกมาโก้คิดว่ายังไงยังไงก็ต้องอยู่เจ้าบ้านเอาไว้ก่อนนะครับดูดีมีภาษีกว่าวันนี้มาโก้ขอฟันธงที่ปืนใหญ่ลั่นแน่นอนครับวันนี้ และคู่สุดท้ายสำหรับมาโก้วันนี้นะครับเรามาดูฟุตบอลในรายการกันโชเซเรียอากันบ้างฟิออเรนติน่าจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอูดิเนเซ่ ฟิอออันดับแปดอูดิอันดับเก้าคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดก็เป็นอูดิเนเซ่นะครับเปิดบ้านเอาชนะฟิออมา หนึ่งศูนย์ ฟอร์มห้านัดหลังสุดเจ้าบ้านวันนี้ฟิออเรนติน่าชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองฟอร์มในการเล่นในบ้านสิบเจ็ดนัดชนะเจ็ดเสมอหกแพ้สี่ยิงได้ยี่สิบหกเสียไปยี่สิบเอ็ดนะครับส่วนอูดิทีมเยือนฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองฟอร์มในการออกเยือนสิบเจ็ดนัดชนะห้าเสมอสี่แพ้แปดยิงได้สิบห้าเสียไปยี่สิบสามนะครับ สำหรับราคานะครับคู่นี้ก็เปิดมาที่เจ้าบ้านฟิออเรนติน่าต่อครึ่งลูก สำหรับวันนี้นะครับมาโก้ก็มองว่าฟอร์มของเจ้าบ้านเนี่ยสองนัดล่าสุดเนี่ยแพ้มาสองนัดติดเลยนะครับแพ้นาโปลี หนึ่งศูนย์ แล้วก็แพ้กับบาเซล สองหนึ่ง ส่วนอูดินัดล่าสุดเนี่ยก็เอาชนะซามโดเรียมา สองศูนย์ นะครับ วันนี้มาโก้มองว่าฟอร์มก็ใกล้เคียงกันช่วงนี้ฟิออกำลังเขวนะครับเล่นในบ้านก็จริงแต่วันนี้อูดิดูดีกว่าวันนี้น่าคว้าชัยมาโก้ขอฟันธงวันนี้ไปที่อูดิเนเซ่ครับ ครับผมก็สรุปกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆว่ามีตัวไหนดีตัวไหนเด็ดตัวไหนโดนตัวไหนโดนใจตรงใจเพื่อนๆบ้างนะครับก็สามารถเลือกไปทำกำไรได้เลยนะครับชอบตัวไหนรักตัวไหนไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมและเพื่อนๆท่านไหนนะครับสนใจที่จะรับทีเด็ด วี ไอ พี จากมาโก้นะครับก็สามารถแอดไลน์ไปที่ แอท เค เค ซี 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 ได้เลยนะครับก็จะมีทีเด็ดให้กันทุกวันแอดมินเราเนี่ยจะตอบยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวมาโก้จะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับท่านไหนสนใจรับทีเด็ดก็เข้ามาได้เลยนะครับก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวจะเอาทีเด็ดมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ